คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูนะคะกับสูทคุณผู้หญิงนะคะสูทคือเน้นเป็นงานแบบว่า
ค่ะ สีดำ
สีดำ
ค่ะ
โทนสีดำเลย นะคะโทนสีดำเลย นะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นโทนสีดำแบบดำเรียบๆนะคะมีแบบว่าไม่มีสีอื่นนะคะเอาง่ายๆดำแบบดำเรียบดำสีดำโทนเดียวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะลูกค้าคะเป็นสูทสีดำของเรานะคะเป็นงานของคุณผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นด้วยนะคะหมวดนี้นะคะราคา 5,500 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
5,500 บาทนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องทรงแล้วก็เรื่องไซส์แล้วก็เรื่องสไตล์นะคะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวคุณลูกค้าสอบถามกันมาว่าเดี๋ยวนะขอสะบัดหน่อยนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าคนรีวิวใส่ได้ไหมใส่ได้
ได้ค่ะ
เพราะว่าไซส์ของคนรีวิวก็อยู่ไซส์ประมาณไซส์ L นะคุณลูกค้าจ๋าแต่จริงๆเราใส่ไซส์ XL เนาะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ L ไซส์ XL นะคะแต่ว่าอาจจะมีเป็นบางตัว ที่เราใส่ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะเป็นแบบว่าแฟชั่นมีมาอยู่ในนี้ทางการมีมาอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าค้ามาเลยต้นทุน45 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่ขายงาน กลุ่มออฟฟิศกลุ่มราชการอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปค้าไปเสริมในร้านได้นะคะ
ใช่ ค่ะโทนแบบเรียบๆสีดำๆเชื่อได้เลยค่ะว่าจะเป็นกลุ่มทำงานกลุ่มราชการกระดุมบางตัวเป็นแฟชั่นนะคุณลูกค้าจ๋ามี1เมตรนะคะมี1เมตรบางตัวมี2เมตรค่ะคุณลูกค้าจ๋าบางตัวมีเป็นรองบ่าไม่รองบ่านะมีติดมาบ้างค่ะแต่ว่าเรื่องแบรนด์จะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มของงานสูทของคุณผู้หญิงนิดนึงดำเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ดำเรียบๆไม่ชอบเป็นสีดำเรามีเป็นแนวแจ็คเก็ตแฟชั่น
มีค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากขายเป็นแนวกลุ่มแจ็คเก็ตแบบเป็นแฟชั่นเราก็มีนะคะราคาเท่ากันแล้วก็คุณภาพเหมือนกันนะคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะสวยๆยั่วๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจะขายงานกลุ่มราชการอยู่แล้วขายงานแบบว่านักเรียนนักศึกษาอยู่แล้วนะคะลูกค้าจะสามารถเอาไปคะกันได้นะคะหมวดนี้คือใส่ได้ทั้งวัยรุ่นวัยทำงานนะคะแล้วก็กลุ่มแม่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นแฟชั่นของเขานะคะอาจจะเป็นคอเปลือยแบบนี้มีมาคอปกมีมานะคะ
ใช่ค่ะบางตัวจะไม่มีเป็นกระดุมด้านหน้าแต่ว่ามีเป็นด้านบนแบบนี้นะคะลูกค้าจะเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็มีสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านจ้ารายการแรกช่วงเช้าๆบรรยากาศเย็นๆค่ะฝนตกปล่อยๆบางพื้นที่นะคะกับรายการแรกเลยใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาวนะคะเป็นโทนออกสุภาพเน้นเป็นสุภาพเน้นเป็นโทนเรียบร้อยนะคะเอาสูทสีดำรายการนี้ค่ะขึ้นไม้แขวนขายได้เลยกลุ่มออฟฟิศกลุ่มราชการกลุ่มทำงานนะ
ค่ะ ค่ะ แขนสั้นค่ะ ได้เลย ค่ะ
ได้หมดเลยสำหรับสูทสีดำนะคะดำเรียบๆบางตัวดำเงาบางตัวดำแบบด้านๆค่ะแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ยังเน้นเป็นสีดำอยู่นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับสาวออฟฟิศท่านไหนที่แบบว่าทำงานกลุ่มออฟฟิศอยู่แล้วนะคะใส่ชุดนะคะลูกค้าจ๋าบางทีนะคะอาจจะแบบว่า ต้องมีตัวนี้ไปด้วยนะเพราะว่าจะได้ดูแบบภูมิฐานขึ้นนะคะดูเป็นทางการขึ้นนะคะ
ใช่ ค่ะบางตัวนะต้องเอาไปรีดแต่ถ้ารีดขึ้นมานี่จะสวยจะใหม่เลยนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ค่ะสไตล์ทรงแบบนี้มีรองบ่าด้วยนะคะทรงรองบ่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้คุณลูกค้าดูนิดนึง
ค่ะ อันนี้ออกแนวแฟชั่นเป็นแนวขอบนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้น่ารักเนาะ เป็นครึ่งตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่กับเดทได้นะคะตัวนี้นะคะใส่คู่กับเดทแล้วสวยเลยอุ้ยสวยพี่แอลพี่แอลจะไปประชุม
ได้แล้วค่ะ ได้เลย ใช่ค่ะ
จะไปสัมมนา
ใช่ค่ะได้เลยตัวนี้ไซส์นะคะตัวที่คนรีวิวใส่นะคะตัวที่แอลใส่นะตอนนี้นะคะไซส์อยู่ประมาณไซส์ L
ค่ะ
ไซส์ประมาณไซส์ L XL ใส่ได้นะ
ได้ค่ะ
ไซส์ L ไซส์ L แล้วก็จะมีแบบเป็นรองบ่าไม่ชอบรองบ่าสามารถตัดออกนะคะได้เหมือนกันโอ้ได้เลยอะ
ค่ะ ได้เลยเหมือนสั่งตัดมาเลยเนาะ
เนาะ หมดปัญหาค่ะต้องเข้าร้านตัดเป็นทีหนึ่งทีละพัน
ค่ะ
2,000 3,000บางร้านหลักหมื่นค่ะคุณลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ค่ะบริษัทบัคของเราถือว่าใจดีมีโอกาสนำเข้ามาให้แล้วกับสูทคุณผู้หญิงเน้นเป็นงานสีดำค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ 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 500 บาท
5,500 บาท เรื่องจำนวนชิ้นคุณลูกค้าจ๋า ประมาณการ100ถึง120ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการ45 บาท ต้องบอกก่อนว่าเน้นเป็นดำแต่ไม่ได้เน้นเป็นสูททุกตัว
ค่ะ ค่ะ
ตัวนั้นเป็นแฟชั่นได้เลย
เป็นแฟชั่น
ตัวนี้เป็นแฟชั่นได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
คือสูทนะคุณลูกค้าจ๋าเมื่อสักครู่นี้ใส่เป็นสูทเนาะแต่ตัวนี้เป็นแฟชั่นแต่ว่าก็เน้นดำเหมือนกันนะคุณลูกค้าจ๋าเน้นดำแต่ว่าไม่ได้เน้นเป็นสูทเน้นเป็นดำนะคะบางตัวมีเป็นแจ็คเก็ตแฟชั่นติดมาบ้างแต่หลักๆสีของเขาจะเป็นสีโทนสีดำนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าชอบก็สามารถ CF ได้นะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองไปเปิดเองก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะถือว่าได้เหมือนกันนะคะวันอังคารที่สดใสค่ะสวัสดีวันแม่เมื่อวานนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายนะหรือว่าจะเป็นคุณพี่ค่ะสวัสดีวันแม่ทุกท่านขอให้วันแม่นะคะสุขภาพร่างกายคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ได้เหมือนกันเลย ค่ะ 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 ค่ะ
ค้าขายร่ำรวยนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะอยู่ที่ประเทศไทยก็ได้จะอยู่ต่างประเทศก็ดี
ค่ะ ดีค่ะ
นะสุขภาพเราต้องมาก่อนเนาะรวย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 คุณลูกค้าจ๋ารวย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 ค้าขายกับบริษัทบัคของเราเฮงเฮงปังปังนะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะก็ขอให้รวยขอให้คิดว่าจะเริ่มต้นก็ขอให้รวยได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีวันแม่อีกครั้งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่แอบไปเที่ยวไหนมาวันแม่
โอ้นอนค่ะ
เนาะ
ใช่
พักผ่อน
พักผ่อนนอนนอนเลย
ค่ะ นอนเลย
นอนเลยนะอ๋อไม่ได้นอนนะไปทำธุระส่วนตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปถ่ายบัตรประชาชนค่ะมินค่ะ
ไม่ถามต่อแล้วค่ะถ้าธุระส่วนตัวแล้วมิจะไม่ถามต่อแล้ว
ไม่ถามต่อ อ๋อ อะตัวนี้ค่ะเป็นแฟชั่นนิดนึงค่ะเป็นกระดุม 3 เมตรค่ะคุณลูกค้าจาก3
ค่ะ
เมตร ถ้าเป็นพูดถึงว่าสูทดำที่เราจะขายนะ
ค่ะ
เอาสูทจะเอาสูทดำแจ็คเก็ตดำอันนี้คือในหนึ่งกระสอบคุณลูกค้าจ่ายยอด
ค่ะ
5,500 บาท ได้ทั้งสูทสีดำและก็ได้ทั้งแจ็คเก็ตสีดำอยู่ในกระสอบเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็เอาแจ็คเก็ตแฟชั่นอีกหนึ่งกระสอบ เอากางเกงสแลกคุณผู้หญิงอีกหนึ่งกระสอบ
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาแนวโทนแบบเป็นผ้าฝ้ายอีกหนึ่งกระสอบเอาไปขายคู่กัน
ค่ะ
หรือเอาเดรสค่ะคุณลูกค้าจ๋าอีกสักหนึ่งกระสอบ เอาไปขายคู่กันเอาไป
ค่ะ
match ใส่กันก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะยิ่งสไตล์แบบนี้ค่ะเป็นแฟชั่นแบบนี้นะคะลูกค้าจะไปจับคู่กับเดทนะสามารถ up ทำราคาได้ถ้าแบบว่าเป็นสูทเฉพาะเสื้อแฟชั่นสูทแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าถ้าสั่งตัดปกติก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่อยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 5,500 บาทได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
จ่ายค่ะ บางตัวมีซับในค่ะ ผ้ามันลื่นๆค่ะ
ค่ะ
ใส่แล้วนะคะ เนื้อผ้าจะเย็นๆนะคะ ใส่แล้วใส่สบายค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าเป็นอีกหนึ่งรายการค่ะ ซื้อ4กระสอบคุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า ซื้อเยอะเราลดเยอะ
ค่ะ อันนี้ออกแนวโค้ทค่ะ
นะคะหรือว่าจะซื้อ 4กระสอบก็ได้นะคะ ได้ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ
อ่ะตัวนี้เป็นออกแนวโค้ทค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ใส่คู่กับกระโปรงก็ได้หรือว่าเดทสั้นๆก็ได้นะคะลูกค้าจะใส่คลุมได้ใส่ออกงานได้นะคะ
ใช่ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะดำล้วนดำเรียบเรียบนะคะไปอีกสักหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้น่าอาจจะเป็นมือหนึ่งนะคะตัวนี้ค่ะกระดุมของเขาห่อเป็นกระดาษแบบนี้มาเลยนะคะ
อุ้ยสวย
ตัวนี้ค่ะเป็นโบด้านหน้านะคะ ไซส์ประมาณนี้ค่ะไซส์นะคะ บางตัวเขาไม่มีบอกนะ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อ
ค่ะ
แต่ถ้าไซส์งานญี่ปุ่นหลักๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะอยู่ไซส์ประมาณไซส์ S แล้วก็ไซส์ M นะคะดำทุกตัว
ค่ะ
ดำจริงๆดำเลยไม่ชอบดำเรามีเป็นแฟชั่นนะคะคุณลูกค้าจ๋าดำยันตากล้องนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดำยันตากล้องนะ
ใช่เหรอคะ
บูลลี่แล้วหนึ่งบูลลี่แต่เช้า
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นอยู่ในนี้มีมาเป็นออกแนวทางการมีมาค่ะอยู่ในนี้แต่เราไม่ได้การันตีนะว่าเป็นแฟชั่นกี่ตัวเป็นทรงทำงานทรงราชการกี่ตัวนะคะหรือว่าจะเป็นคอปกคอเปลือยมาเยอะหรือมาน้อยอันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะขึ้นอยู่แล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะฝากติดตามค่ะคุณลูกค้าจากหลากหลายช่องทางในการติดตามนะคะตอนนี้มาเร็วมาแรงเราก็จะเป็นของ TikTok นะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะหลากหลายรายการอยากดูรายการอะไรเป็นพิเศษก็แจ้งเข้ามาได้นะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นๆเรามีเซตกันหนาวหลากหลายรายการนะซื้อเยอะเรามีเป็นราคาที่ลดเยอะด้วยนะคะหรือว่าอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่แล้วก็งบประหยัดคุณภาพเกรด
ค่ะ ได้ค่ะ
A ด้วยนะคะบางรายการนะคะเช็คราคาได้เริ่มต้นที่ราคา 5,500 บาท ก็เริ่มต้นธุรกิจได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือว่าถ้าลูกค้าฟังไม่ทันยังไงทักเข้ามาสอบถามกับเราได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่หน้า Facebook สามารถโทรคุยได้ทุกเบอร์เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือนำไป add ไลน์ก็ได้ หรือจะ inbox หาทางเพจของเราก็ได้นะคะ ได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ H&M นะคะ
ว้าวแบรนด์
แบรนด์สุดคุ้ม
เรื่องแบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะของเขามีมาแบรนด์ที่เรารู้จักคุณหน้าคุณตามีมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะดำเรียบจริงๆค่ะดำเรียบเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตเป็นสูทคุณผู้หญิงสีดำนะคะเน้นเป็นงานโทนดำๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าราคาก็คุ้มนะ 5,500 บาทนะ คุณลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะ คุณลูกค้าจ๋า100ถึง120 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ 45 บาทนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุ้มมาก คุ้มจริง คุ้มจังนะคะอันนี้เราก็รีวิวให้ลูกค้าดูประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงนะคะโอ้ตัวนี้แฟชั่น เรื่องรายละเอียดยังไงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า สามารถติดต่อหรือติดตามได้หลากหลายช่องทางนะคะ มีไลน์มี Facebook มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี YouTube มี Instagram ไฟในช่องทางคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับรายการนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ